เกิดขึ้นเพราะฝั่งสหภาพยุโรปกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากโดยเฉพาะเรื่องราวของสภาวะเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกากำลังจะเปิดสงครามเพิ่มเติมในเวเนซุเอลาแน่นอนสถานการณ์ของทองคำก็จะผันผวนและมีโอกาสจะพุ่งสูงขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตั้งแต่คริสต์มาสเป็นต้นไปสูงมากเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้ก็มีประเด็นร้อนๆฮะที่เกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องจีน สหรัฐอเมริกาและจีน สหรัฐอเมริกาแล้วก็รัสเซียรวมทั้งอินเดียด้วย
รัสเซียอินเดียประกาศขยายความร่วมมือด้านการค้าและป้องกันประเทศ ปูตินลั่นพร้อมส่งเชื้อเพลิงให้แก่อินเดียอย่างต่อเนื่อง ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย ได้เสนอที่จะจัดส่งเชื้อเพลิงให้แก่อินเดียอย่างต่อเนื่อง ในวันศุกร์ที่ ห้า ธันวาคม ซึ่งฝ่ายอินเดียก็ยังคงตอบสนองอย่างระมัดระวัง แม้ว่าปูตินและนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดี จะตกลงขยายความร่วมมือด้านการค้าและป้องกันประเทศ ที่ทั้งสองฝ่ายมีสายสัมพันธ์กันมายาวนานหลายทศวรรษก็ตาม อินเดียซึ่งเป็นผู้ซื้ออาวุธและน้ำมันทางทะเลจากรัสเซียรายใหญ่ที่สุดในโลก ได้ปูพรมแดงต้อนรับปูตินระหว่างการเยือนอย่างเป็นทางการ เป็นเวลาสองวัน ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ผู้นำหมีขาวมาเยือนนิวเดลีนับตั้งแต่รัสเซียบุกยูเครนในปี สองพันยี่สิบสอง อย่างไรก็ตามนิวเดลีก็อยู่ระหว่างเจรจาการค้ากับสหรัฐ เพื่อขอลดภาษีศุลกากรลงโทษ ที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กำหนดไว้สำหรับสินค้าอินเดีย สืบเนื่องมาจากการที่อินเดียยังคงซื้อน้ำมันรัสเซีย คาดว่าการนำเข้าพลังงานของอินเดียจะลดลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบ สาม ปีในเดือนนี้ หลังเผชิญผลกระทบจากมาตรการภาษีและคว่ำบาตรของสหรัฐ
เหยื่อน้ำท่วมอินโดนีเซียทะลุ เก้าร้อย ศพ ผู้ว่าเตือนประชาชนกำลังอดอยาก จำนวนผู้เสียชีวิตจากเหตุน้ำท่วมและดินถล่มในอินโดนีเซียทะลุ เก้าร้อย ศพแล้ว ขณะที่ผู้ว่าจังหวัดอาเจะเตือนว่า ผู้คนกำลังเสียชีวิตจากความอดอยากไม่ใช่จมน้ำ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าจำนวนผู้เสียชีวิตจากเหตุน้ำท่วมและดินถล่มบนเกาะสุมาตราของประเทศอินโดนีเซียในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นจนมากกว่า เก้าร้อย ศพแล้ว ในขณะที่ประชาชนในหลายพื้นที่ รวมถึงเขตอาเจตามิยัง กำลังรอความช่วยเหลือจากทางการ ข้อมูลของรัฐบาลแสดงให้เห็นว่า ยอดผู้เสียชีวิตจากน้ำท่วมและดินถล่มที่เกิดจากพายุไซโคลนใน สาม จังหวัดของอินโดนีเซีย บนเกาะสุมาตรา รวมถึงอาเจะ เพิ่มขึ้นเป็น เก้าร้อยแปด รายในวันเสาร์ และมีผู้สูญหาย สี่ร้อยสิบ ราย แล้วระบบสภาพอากาศเดียวกันนี้ยังฆ่าชีวิตผู้คนในภาคใต้ของไทยและในมาเลเซีย รวมกันกว่า สองร้อย ศพ สหรัฐเลิกแนะนำฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบบีในทารกแรกเกิด แพทย์เตือนเสี่ยงทำอัตราการป่วยพุ่งสูง เผยแพร่ ที่ปรึกษาด้านวัคซีนของสหรัฐได้ยกเลิกคำแนะนำให้ฉีดทารกแรกเกิดชาวอเมริกันทุกคน ควรได้รับวัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบบี ซึ่งถือเป็นชัยชนะเชิงนโยบายครั้งสำคัญของโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดี จูเนียร์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าจะเป็นการทำลายความก้าวหน้าด้านสาธารณสุขที่สั่งสมมาหลายทศวรรษ คณะกรรมการแนะนำให้ฉีดวัคซีนเฉพาะทารกที่เกิดจากมารดาที่ตรวจพบเชื้อไวรัสเป็นบวก หรือไม่ทราบสถานะการติดเชื้อ แทนที่คำแนะนำสากลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่มุ่งปกป้องเด็กทุกคนจากการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบี สำหรับเด็กส่วนใหญ่ที่มารดาตรวจพบเชื้อไวรัสเป็นลบ คณะกรรมการระบุว่าผู้ปกครองควรปรึกษากับผู้ให้บริการด้านสุขภาพ ว่าควรเริ่มฉีดวัคซีนชุด สาม เข็มหรือไม่ และเมื่อใด และแนะนำให้ฉีดเข็มแรกไม่เร็วกว่าอายุ สอง เดือน ผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขและกลุ่มแพทย์ รวมทั้งสมาคมแพทย์ในอเมริกัน ออกมาประณามการเคลื่อนไหวดังกล่าว โดยกล่าวว่าการตัดสินใจเช่นนี้ สร้างอุปสรรคต่อวัคซีน และขัดแย้งกับหลักฐานด้านความปลอดภัยและประสิทธิภาพของวัคซีนที่มีมานานกว่าหลายทศวรรษ
ล้ำไปอีก จีนใช้หุ่นยนต์ปฏิบัติหน้าที่ตำรวจจราจรในเมืองหางโจวมณฑลเจ้อเจียง มณฑลเจ้อเจียง เริ่มทดลองใช้หุ่นยนต์ตำรวจจราจรรุ่นใหม่ ซึ่งสามารถสั่งการและดูแลความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยระบบปัญญาประดิษฐ์ขั้นสูง ถือเป็นก้าวสำคัญของการทดสอบใช้งานในภาคสนาม หุ่นยนต์ตำรวจจราจรตัวนี้มีชื่อว่าหางสิงหมายเลขหนึ่ง พัฒนาโดยหน่วยปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์ตำรวจจราจรหางโจว หรือ ที พี ที ยู หุ่นยนต์ติดตั้งกล้องความละเอียดสูง และเซ็นเซอร์จำนวนมาก สามารถตรวจจับพฤติกรรมฝ่าฝืนกฎจราจรได้แบบเรียลไทม์ และสามารถส่งเสียงเตือนให้คนเดินทาง และยานพาหนะที่ไม่ใช้เครื่องยนต์ ปฏิบัติตามกฎระเบียบ ผ่านระบบเสียงอัจฉริยะ
ช็อก กราดยิงบาร์แอฟริกาใต้ ดับ สิบสอง ศพ รวมเด็ก สาม คน ยังจับมือปืนไม่ได้ เกิดเหตุมือปืนกราดยิงที่บาร์แห่งหนึ่ง ใกล้กับกรุงพริทอเรียประเทศแอฟริกาใต้ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้ว สิบสอง ศพ รวมเด็กชายวัย สาม ขวบ เด็กชายวัย สิบสอง ขวบ และเด็กหญิงวัย สิบหก ปี เหตุกราดยิงครั้งนี้เกิดขึ้นในสถานที่ที่นางมาเทลระบุว่า เป็นบาร์ผิดกฎหมายภายในโรงแรมแห่งหนึ่ง เมื่อเวลาประมาณ สี่นาฬิกาสามสิบนาทีของวันเสาร์ที่ หก ธันวาคม โดยมือปืน สาม คน กราดยิงแบบไม่เลือกหน้าเข้าใส่กลุ่มชายที่กำลังดื่มกินกันอยู่ ตำรวจไม่ได้รับแจ้งเหตุจนกระทั่งเวลาประมาณ หก นาฬิกา ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังตามล่าตัวคนร้าย ในขณะที่ยังไม่ทราบแรงจูงใจในการก่อเหตุที่แน่ชัด
การเดินทางไปอย่างเป็นทางการนะครับของประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครองเดินทางไปเยือนยังประเทศฝรั่งเศส การเยือนครั้งนี้ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีสื่อตะวันตกนะครับก็มีการวิเคราะห์ว่าการเจรจาครั้งนี้ไปเจอกันถึงสี่ครั้งแล้วยังไม่มีข้อตกลงอื่นใด ที่จะส่งผลดีต่อทางฝั่งจีน และทางฝั่งของฝรั่งเศส นะครับในขณะที่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเราคงเห็นว่าฝั่งสหภาพยุโรปกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา ท่าทีของเอ็มมานูเอลมาครองตอนนี้หันมาซบจีนมากขึ้นการเดินทางเยือนจีน อย่างเป็นทางการคงเป็นคำตอบได้นะครับว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำสองประเทศไม่ว่าจะเป็นเอ็มมานูเอลมาครองและประธานาธิบดีสีจิ้นผิงรวมทั้งภรรยานั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีมาก ในขณะที่ฝั่งสหภาพยุโรปกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก สหรัฐอเมริกากับอังกฤษก็กำลังปั่นนะครับเรื่องของหุ้นทอง นะครับรวมทั้งเรื่องของเงินอย่างหนักในตลาดหุ้น นะครับเพราะสภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรปกำลังร่วงลงอย่างหนักในขณะที่จีนกำลังมั่นคงไม่ต้องแปลกใจฮะ ฝรั่งเศสจึงไปทำการซบจีนมากขึ้น เรื่องของอินเดียกับรัสเซีย นะครับซึ่งปรากฏว่าล่าสุดประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้ไปเยือนนะครับอินเดีย การเยือนอินเดียอย่างเป็นทางการรอบนี้นะครับเกิดขึ้นหลังจากที่ทรัมป์ได้มีนโยบายจะขึ้นภาษี ในส่วนของอินเดียเพิ่มมากขึ้นเพราะไม่พอใจที่ไปซื้อน้ำมันจากทางฝั่งของรัสเซียแล้วมาเอามาจำหน่ายทั่วโลก กลับกลายเป็นคู่แข่งของทางฝั่งสหรัฐอเมริกา นะครับ อินเดียกับทางรัสเซียจับมือกันอย่างแน่นแฟ้นนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะมีการซื้อน้ำมัน มากขึ้นนะครับก่อนหน้านั้นนะฮะก็มีแนวโน้มว่าจะซื้อน้ำมันน้อยลงนะครับปูตินมาทำการเจรจาเองเลยนะครับ ซึ่งทางอินเดียก็ถือว่าเป็นประเทศต้นๆของโลกฮะที่ซื้อน้ำมันจากทางฝั่งของรัสเซียเป็นอันดับหนึ่ง นะครับในขณะที่ฝั่งสหภาพยุโรปกำลังคว่ำบาตรรัสเซีย ความสัมพันธ์ระหว่างจีนรัสเซียนะครับแล้วก็ฝรั่งเศสที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้แน่นอนฮะ เกิดขึ้นเพราะฝั่งสหภาพยุโรปกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากโดยเฉพาะเรื่องราวของสภาวะเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกากำลังจะเปิดสงครามเพิ่มเติมในเวเนซุเอลาแน่นอนสถานการณ์ของทองคำก็จะผันผวนและมีโอกาสจะพุ่งสูงขึ้นในปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบเก้า ตั้งแต่คริสต์มาสเป็นต้นไปสูงมากเลยทีเดียว นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศ เข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อ ขอบคุณที่แชร์ต่อ ขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนา สวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ